สวัสดีครับ ในสัปดาห์นี้ผมจะพาทุกคนมารับชมเกี่ยวกับการต่อลำโพงบลูทูธหรือที่เรียกว่าเอาบลูทูธใส่เข้าไปในลำโพงเก่า เพียงแค่ใช้อุปกรณ์แค่ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาจับมือทำกันเลยครับผม ในส่วนลำโพงเนี่ยก็จะเป็นลำโพงตัวเก่าครับผม ที่จะต้องทำการต่อสายอย่างเดียว ไม่สามารถที่จะ connect หรือว่าเชื่อมต่อกับตัวบลูทูธได้ นะเพียงใช้แค่ตัวนี้ เดิมทีเนี่ยจะต้องใช้สายพวก สามจุดห้า เป็นแจ็ค สามจุดห้า แล้วก็แจ็ค อาร์ ซี เอ ในการเสียบเพื่อใช้งานครับผมมันจะ ระเกะระกะ ซึ่งสมัยนี้ยุค สองพันยี่สิบเอ็ด จะต้องนี่ ใส่อุปกรณ์ตัวนี้เข้าไป เพื่อที่ให้ตัวลำโพงตัวนี้ ใช้งานเกี่ยวกับบลูทูธได้ครับผม การต่อใช้งานก็จะมีแค่หลักๆอยู่แค่ สอง จุดเท่านั้นครับผม นั่นก็คือตัวนี้ที่จะเขียนว่า อาร์ จี แอล ก็คือด้านขวาตัวกราวแล้วก็ตัวซ้ายครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวไฟบวก ไฟลบที่ทำการเลี้ยงวงจรพวกนี้ ตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับเสา เสาของตัวบลูทูธ หรือถ้าเราไม่ต้องการบัตรคีย์เราก็สามารถที่จะเสียบจากตัวแจ็คตัวนี้ได้ที่เป็นแจ็ค สามจุดห้า แล้วเราก็มาแปลงเสียบเข้าตัว Input ตัวนี้ครับผม ส่วนไฟเลี้ยงเนี่ย ถ้าเราไม่อยากจะบัตรกรีตัวตะกั่วเราก็หาแจ็คที่เป็นตัว ปลั๊กชาร์จแบตครับผม แล้วก็เสียบใช้งานตรงนี้ก็ใช้งานได้เช่นกันครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มใส่กันเลยฮะ นี่ครับ พอเราแกะออกมาลำโพงทุกรุ่นก็จะมีหน้าตาประมาณนี้คล้ายๆกัน เราต้องทำความเข้าใจสักนิดหนึ่งในส่วนตัวนี้จะเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ครับผมที่เรา เสียบปลั๊กไฟบ้านก็จะมาเข้าเส้นนี้ เราต้องระมัดระวังเรื่องไฟดูดด้วย เราจะเอาตัวอะแดปเตอร์ที่เป็นตัวชาร์จแบตมาทำการ จ้ำเข้ากับตัวไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แล้วก็ต่อไฟเลี้ยง ห้า โวลต์ให้กับตัววงจรตัวนี้ และในส่วนสายสัญญาณที่เป็น อาร์ จี แอล นั่นก็คือเราก็เอามาจากตัว Input ฮะ จะเขียนว่าตัว Input ตัวนี้ที่จะมีอยู่ด้านหลัง ทุกๆเครื่องครับผม ส่วนตัวนี้จะมีสองรูใช่ไหมฮะ เราก็ดูตัวนี้ ก็คือฝั่งนี้ครับผม ถ้าหงายไปดูข้างใต้เนี่ย จะมีอยู่ด้วยกัน สาม จุด นั่นก็คือตัวนี้ครับผม จะสังเกตได้ว่าตัวนี้ จะมีแผ่นวงจรที่จะเป็นหนากว่าเพื่อน ก็คือตัว สายกราว ก็คือตัว G นั่นเองส่วนตัวนี้จะเป็นตัว L หรือตัว R ก็สุดแล้วแต่เราจะใส่ได้เลยครับ เราใส่สลับกันก็ไม่มีปัญหาครับผม เดี๋ยวผมจะกำหนดให้ตัวนี้เป็นตัว R ตัวนี้เป็นตัว L แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว G ครับผม ในฝั่งของด้าน Input ครับ ตัวฝั่งของด้าน Output เนี่ย ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกัน เป็น L R แล้วก็ ground ครับผม นี่ก็จะมีด้วยกัน สี่รูตัวนี้ นี่ดูคร่าวๆประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อกันเลยฮะ ครับเราก็จะใช้ตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้ ที่เขาเขียนไว้ว่าตัวเป็นห้าโวลต์ครับผม เนี่ยเขียนไว้ว่า ห้าโวลต์ห้าร้อยมิลลิแอมป์ เราก็มาทำเสียบแบบนี้เลย เราก็เอาวงจรตัวนี้ออกมา นี่สังเกตว่าตอนที่เราถอดมาเนี่ย ขั้วสองขั้วน่าจะเป็นขั้วไฟ เอ ซี ครับผมก็จะเสียบอยู่ประมาณนี้ นี่สังเกตตัวนี้ เราแค่ดึงออกมา แล้วเราก็หาสายไฟมาจ้ำขั้วนี้กับขั้วนี้จะสังเกต ที่เขียนว่าเป็น L เป็น N นะ จ้ำไฟออกมาเพื่อที่จะมาเสียบเข้ากับขั้วนี้ ตัวไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ครับผม เพื่อที่จะเอาไฟห้าโวลต์ออกมาทำการเลี้ยงเข้ากับตัวนี้ หรือเสียบสายนี้เข้าไป ประมาณนี้ ทีนี้เราก็ได้สายไฟ เอ ซี ออกมาแล้วสองเส้นตัวนี้ แล้วเราก็จะมาจำเข้ากับตัวนี้ เป็นตัวลายแล้วก็นิวทอน เพื่อที่จะหาไฟเลี้ยงวงจรตัวนี้ ในส่วนการต่อสัญญาณบลูทูธเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้สายพวกสายชีนนี่ครับผมจะมีสายที่เป็น สายกราวสาย L สาย R เพราะว่าตัวสายพวกนี้มันจะทำให้ ความถี่เกี่ยวกับเรื่องการลดการรบกวนจากสัญญาณด้านนอกเนี่ยทำให้ลำโพงมีเสียงวีดเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้ตัวนี้ เมตรหนึ่งก็ราวๆประมาณสิบห้าบาทครับผมผมซื้อมาเมตรหนึ่งสิบห้าบาท ต้องระวังการช็อตกันสักนิดนึงครับ เพราะว่ามันเล็กมากเลย ส่วนปลายสายอีกด้านหนึ่งเราก็ไปเข้าเจ้าตัวนี้เลยฮะ Input ทางด้านฝั่ง In ฝั่งนี้ ก็คือตัวนี้ ถ้าเราดูช่องดีๆฮะ จะมีตัวนี้ สลับดูด้านให้ตรงกันครับผม ด้าน Input แล้วก็เอากาวไว้ตรงตัวช่องใหญ่ตัว L กับ R ไว้ซ้ายหรือขวาก็สุดแล้วแต่ครับผม มันได้เช่นกันตัวกาว ตัว R ตัว L ครับผม ตัววงจรตัวนี้ อย่างนี้เราก็เสียบปลั๊กเข้าไป ในส่วนตรงนี้ ก็พร้อมใช้งานละ เราไปเทสกันเลยครับ ก่อนเทสเนี่ยเราจะต้องเอาตัวอะไรพันตรงนี้ก่อน เพราะตรงนี้เป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ซึ่งอันตรายมาก เราจะเอาเทปดำพันครับจากนี้ก็ทำการเทสได้เลยครับผม นี่เราก็เสียบลำโพงปกติตัวนี้ จะเป็นตัวลำโพงซ้ายขวา แล้วก็เสียบไปตัวฝั่งเอาพุตฮะ
Make up your mind, 'cause I'm getting tired of overthinking every move.
นี่เราก็เสียบปลั๊กเลยครับผม
Help you decide who you're loving now.
นี่ตอนนี้บลูทูธติดแล้ว นี่เราก็มาทำการเชื่อมต่อดูฮะบลูทูธจะขึ้นชื่อว่า วี เอช เอ็ม สามหนึ่งสี่ ครับผม แล้วก็ connect เข้าไปเลย
บ้านเดี่ยว เอ พีชอบใจจ่ายศูนย์
สุดยอดง่าย
ยกหลังแค่จองไม่ต้องจ่าย รับส่วนลดเงินสดฟรี
นี่เราก็เบาได้จากตัวมือถือเลย
If I should stay or be alone.
เราก็เร่งเสียงได้
Won't you make up your mind?
สุดยอดครับผม
'Cause I'm getting
ราคา สามสิบเก้า บาทก็สามารถที่จะเปลี่ยนลำโพงเก่าตัวนี้ให้เป็นลำโพงบลูทูธได้ โดยการใช้ตัวนี้
And I can help you decide
นี่เราก็เร่งเสียงไปเยอะก่อน
who you're
แล้วเราก็มาเบาที่มือถือได้ สบายสบาย
not quite there somehow.
โอ้ย อย่างแจม
My intuition says to give you up,
เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็เอาพวกนี้ ประกอบยัดกลับเข้าไปในตู้แล้วก็ประกอบกับที่เดิมก็เป็นอันเรียบร้อยแล้ว
Won't you make up your mind? 'Cause I'm getting tired of overthinking every move you make. And I can help you decide who you're loving now and how I'm not quite there somehow.
สุดยอดเลยครับผม เราเพียงแค่ใช้เจ้าตัวโมดูลตัวนี้ในราคาเพียง สามสิบเก้า บาท เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนลำโพงตัวเก่าเนี่ย ให้เป็นลำโพงที่มีบลูทูธได้ ซึ่ง ลำโพงพวกนี้ผมเคยทำแล้วแต่ว่าเป็นวิธีที่ยากเลยเมื่อประมาณสักปีสองปีที่แล้ว ส่วนสมัยนี้ครับนี่แค่ตัวนี้ตัวเดียวแล้วก็การต่อที่ผมได้แนะนำไปแล้วก็ ไม่ได้มีอะไรยากมากมาย ส่วนใครสนใจก็หาซื้อได้จากเว็บไซต์ออนไลน์ทั่วๆไปครับผม คลิปนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ต้องการที่จะเปลี่ยนลำโพงเป็นบลูทูธง่ายๆ สบายๆ ด้วยตัวเราเอง คลิปนี้ก็มีไว้เท่านี้ก่อน ขอบคุณมากนะครับที่รับชมกันจนจบ
If I should stay or be alone, I don't wanna be alone tonight. I'm just hoping that you'll be just.